สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำค็อกเทลที่ชื่อว่า
พี่เอ็มดูหาเอง
Paradise นะครับ ส่วนผสมก็จะมี จิน สามจุดห้า ซี แอล นะครับ แอปริคอตบรั่นดี สอง ซี แอล นะครับ แล้วก็ orange juice หนึ่งจุดห้า ซี แอล นะครับ เราจะใช้แก้วค็อกเทลนะครับ โดยใช้การ chill นะครับ chill เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ
หน้ากากโคตรร้อนเลย
อย่างที่หนึ่งเราก็จะใช้จินนะครับ สามจุดห้า ซี แอล นะครับ อย่างที่สองนะครับ แอปริคอตบรั่นดี สอง ซี แอล ครับ อย่างที่สามนะครับ orange juice หนึ่งจุดห้า ซี แอล ครับ ใส่น้ำแข็ง เราจะใช้วิธีการ shake นะครับ สามครั้งแรงๆเร็วๆนะครับ เสร็จแล้วการอีกด้วยส้มสไลด์นะครับ เสร็จแล้วครับ